ดูสิ มีบุญแค่ไหนท่านยังมาโปรด มาส่งวิญญาณมาเผาศพ อันนี้อาตมาพระมหาธินาถนี่ก็มายืนอยู่ข้างโลงนี่ สมศักดิ์ก็อยู่นี่นะ ก็จะเป็นคนจุดไฟเผาศพ ลูกศิษย์เนี่ยเผามาเยอะแล้วนะ สักวันลูกศิษย์ก็ต้องเผาอาจารย์ <laughs> ตอนนี้อาจารย์เผาลูกศิษย์ไปก่อน มันก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เราทราบกันอยู่นะ สมศักดิ์นี่เป็นคนไม่ค่อยพูดนะ พูดน้อย ไปทำงานก็ มุบมับมุบมับอยู่กับงานนั่นแหละ ขนหินขนทรายก็อยู่กับหินกับทรายนั่นแหละ นะวาสนาก็เหมือนกัน เป็นคนไม่ใคร่จะเป็นคนเจรจามากความอะไร แล้ววันนี้ วันสุดท้ายของ ปัจฉิมกายโยร่างสุดท้าย แต่ไม่สุดท้ายเสียทีเดียวหรอก ไม่สิ้นกิเลสก็ยังต้องเกิดต้องตายกันอีกต่อไปอีกยาวนานอยู่นะ จนกว่าจะจบจะสิ้นกัน ไม่สิ้นกิเลสก็ไม่จบเรื่องว่างั้นเถอะ ได้มาทางคณะสงฆ์วัดป่าภูผาสูง และก็ยังมีคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายจากนอร์เวย์และลูกของพ่อสมศักดิ์ ก็เป็นคนศีลคนธรรมเหมือนกับพ่อนะ ได้พ่อได้แม่ มีลูกมีหลานก็รู้จักศีลรู้จักธรรมรู้จักวัดวาศาสนาครูบาอาจารย์ ก็ไม่เสียชาตินะที่เกิดมาแล้ว หกสิบเจ็ด ปีก็ไม่น้อยหรอก อยู่มากไปกว่านี้ก็ไม่เกินนี้เท่าไหร่หรอกนะชีวิตตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรจะเป็นมันก็ต้องเป็นแหละทำยังไงได้ล่ะ ไม่มีใครอยากให้ใครตาย และอาจจะไม่มีใครอยากให้ใครเกิดแต่มันก็ต้องเกิดต้องตายอยู่อย่างนี้ แล้วแล้วเล่าเล่าบ่อยๆซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้ เอาละอย่างน้อยความดีที่ได้ทำก็ไม่ใช่น้อยนะพอได้กล่าวถึงกันได้มากโขอยู่ สำหรับโยมสมศักดิ์นะเพราะว่า แต่บางคนนี่เราจะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทำ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำดีอะไร อย่างสมศักดิ์นี่ก็ไม่ใช่ว่า คนดีบ่ายสามบ่ายสี่โมงมายกย่องตอนตายก็ไม่ใช่ แต่ว่าเขาไปวัดจริงๆไปทำบุญทำทาน ไปรักษาศีลเจริญภาวนาไปช่วยครูบาอาจารย์จริงๆอันนี้น้ำใจของเขานี้ก็งาม แต่ร่างกายนี้มันตายได้แต่ตัวจิตนี้มันไม่ตายแหละ มันเป็นอมตะ จิตนี้เป็นอมตะไม่ตาย เที่ยวเกิดเที่ยวตายในสังสารวัฏอยู่ไม่หยุดไม่ถอย แต่ว่ากายก็ตายแต่ตายก็เกิดอีก แต่เสียใจก็เสียใจกันไม่นานเพราะผู้ตายจิตออกจากร่างไปก็ไปต่อภพชาติได้อีกโดยเฉพาะได้ทำคุณงามความดีเอาไว้ มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าเรียกว่าโอปปาติกะผุดเกิดเลยไม่ต้องไปสู่ครรภ์ เกิดเลยนะแล้วก็ไม่ต้องป่วยต้องไข้กันเมื่อเป็นเทวดา นิยมสมศักดิ์เป็นผู้หนึ่งนะที่ ได้มีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยหาหมอทราบว่างั้นนะ ปกติก็ไม่ใช่คนจะเที่ยวหาหมอหาอยู่หายาอะไร เวลาป่วยทีก็เนี่ยอย่างนี้หนักๆก็ไปไปแล้วคราวนี้ก็ถึงการเวลาอายุไขนั่นแหละ การมาถึงแล้วการเป็นที่ตายสถานที่ทิ้งร่างกายคติในสัมปรายภพ มันเป็นของอย่างนี้ไม่แน่นอน แต่บุญกุศลที่ทำนั้นแน่นอนแล้วล่ะ ให้เราทั้งหลายได้นี่เทศต่อหน้าศพจริงๆไม่ใช่เทศบนธรรมาสน์นะต่อหน้าศพคืออยู่กับศพเลย พูดให้ฟังนี่ดอกไม้จันทน์ก็อย่างที่เห็นนี่เนี่ย แล้วก็ ร่างของสมศักดิ์ก็อยู่เห็นนี่เป็นวิทยาทาน ทานนี้เรียกว่าอังคะปริจาโคบริจาคอวัยวะคือเอาร่างกายเป็นวิทยาทานให้ผู้คนได้เห็น ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจหรือไม่น่ารังเกียจเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอสุภะอสุภังมรณะมรณัง ขอให้เรามีพุทธานุสติเมตตาจะอสุภังมรณสติ พุทธานุสติระลึกถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน เมตตาคือแผ่เมตตาให้แก่กันและกัน อสุภะอสุภังคือร่างกายสุดท้ายแล้ว มันก็จบด้วยความไม่สวยไม่งามตั้งแต่เกิด ก็ไม่ใช่ง่ายก็จะอุแวอุแวออกมาก็แทบเป็นแทบตายทั้งแม่ทั้งลูก จนกระทั่งสุดท้ายร่างกายทนไม่ไหวเมื่อถึงต้องอายุไข ก็จำเป็นต้องไปตามกาลเวลาของมัน อันนี้เทศต่อหน้าศพจริงๆนะคณะสงฆ์จะสวดสักนิดหนึ่งก่อนที่พระอาจารย์จะจุดไฟสลายร่างของสมศักดิ์ลักขษรนะตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะถาปิเสลาวิปุลานาพังอาหาจปามปตาสมันตาอนุปริยชราจมันโจจะอธิวาตันติปานิโนคาติเยพรามเนเวเสสุเทจันตารปุกุเสนาจินติตินาหานตโสสัม อัตตมันตโนบุเทธัมเมจะสังโฆจัสสกันระยานังอริยมุขันตัสสชีวิตังตัสสมาสัทธันจะสีลันจะปัสสาดังธรรมดาสนังอนุยุนเจทเมธาวิสรังบุตธานาสาสนันติวเมสุตา
เมตา
ตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภดันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุภะคะวะเอตดะโว เจ้าปาดาวาภิกขมิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัม
โพเช
ตวาวาภิกขเวตถาคตา อนุปาดาวเมติอภิสัม
โพเชตวา
อภิสเมตวา จิงคติเดเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัมเบสังขาราดุขา ติ ปาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวา จิงคติเดเสติปัญญเปติปัจจเปติวิวรติวิปัจจติอุตตะคะวะโตภาสิตังอภินันดุนติ ติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิบินดติดุเคเอสะมังโกวิสุทธิยาสัมเบสังขาราดุขาติยดาปัญญายปัสสติอาถานิบินดติดุเคเอสะมังโกวิสุทธิยา สัมเบธัมมาอนัตตาติยดาปัญญายปัสสติอาถานิบินดติดุเค เอสะมังโกวิสุทธิยา อาจารย์มาเผาศพให้แล้วนะเผาปะ เป็นลูกศิษย์ อันนี้คือไฟ ไฟสุดท้ายสลายร่างนะสมศักดิ์นะอย่าอะไรอาวรณ์ ภาราหเวปัญจขันธาภาราหโรจปุคโร ภาราดานังทุกขังโลเก ภารานิเคปนังสุขังนิคิตวากรุงบารังอัญญังบารังอนาลิยัง สมลังตัณหังอปุยหะ หิชาโตปรินิพุโตติ ขยับเข้าไปเลยนะ